เนี่ยมึงดูแล้วกูต้อง
ตกกะปิ
แล้วแล้วคือจระเข้แล้วคือจระเข้มาแล้วกูต้องมาช่วยมัน ดูดูกูต้องเล่นกับมัน
ไม่อย่าค้างดิ
โอ้ยเพื่อน
เฮ้ยพี่ดิว
อืม
พี่พี่พี่
รู้ แพ็กกี้ตายตัวหนึ่ง
แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งพี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
จระเข้รอเคมซากเนี่ย
พี่ไหวพี่ไหว ไหวอยู่ไหวอยู่ กัดแล้วกัดแล้ว
รอเรื่อยๆ
แล้วจระเข้แม่งก็เค็มซากดู
เอาเคมได้ที
กัดหัวกัดหัว โอ้ปิงเซิร์ฟ กลับมาละ
เฮ้ยเฮีย อุ้ยไอ้เฮียโดนงัด ว่ายโดนปล่อยทั้งนั้นเลย
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
พี่พี่หลัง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 
กูที่ขวากระโดดกระโดดท่านกระโดดท่านพี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้วพี่นั่งรีสแตมแล้วสแตมที่หมดเกลี้ยงเลย
มิกแพ็ค
เออมีแพ็คมีแพ็คไม่อะไรเก็บแพ็คกี้ได้เก็บเลย
วิ่ง
รอบหน้าถ้าเองล้มแบบเมื่อกี้เองกดเองกดอันติเลตคลิกซ้ายรัวๆเลยนะโอเคไหม <laughs> ง้าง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 
เอาให้ได้เลือดสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วลุยดีกว่า แค่ขี้เหลือทีสองทีแล้วพี่เนาะ
อีกทีสองทีก็เที่ยงแล้วนั่นน่ะเห็นพี่เล่นมันปะล่ะ เอา
อะไรพี่ อ้าว เยี่ยงไปแล้วเหรอ
แม่นั่ง เอาตายแล้ว <laughs> ตายบิดอยู่ดีก็โง่ลงไปเลยอยู่ดีก็โง่ลงไปเลย
แต่คีแค่แบ็คคีมันตายบิดง่ายเหี้ย
อืม จระเข้วอนจระเข้วอน มาก่อนมันดิมาก่อนมันดิ กูไม่สบกับมึงหรอกไอ้สัตว์ เอาดิ เย้ย
พี่
วิ่งชิว
นี่นี่
ก่อยแล้วก่อยแล้วหนีนี่นี่จังหวะที่มันก่อมันจะมันจะบล็อกอันนี้มัน
ผมเห็นแล้วจังหวะจังหวะกดดิ้นมันอะ
อืม เนี่ยนะมันเจ็บแล้วมันเริ่มเจ็บแล้วมีแผลแล้วมีแผลแล้วสแตมขึ้นขึ้นขึ้นแล้วอย่าให้มันเอาซากลงได้นะอย่าให้มันเอาซากลงนะ ถ้ามันจะเอาซากลงกระโดดไปที่ขวาเลยมันจะมันจะมันจะซากซากมันจะปล่อยจากปากมันอัตโนมัติ
โอเคพี่รับทราบ เตรียมตำประจำตำแหน่ง เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงกลางพุงมันพอดีนะ เอาจริงๆไอ้พ่อเดาช่วยกันลุมเกาะก็โอเคนะ
Shut the fuck up ก่อนเลย ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วเอาดิ
ออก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 
ถอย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  อย่าให้มันเอาซากไปอย่าให้มันเอาซากไป
รับทราบ
นั่งรีสแตมเหมือนเดิม มันจะเอาซาก
สแตม
มันจะเอาซาก พี่ไม่ซากมันย้ายมันกินย้ายมันกินย้ายมันกิน ถ้ามันจะกดถ้ามันจะกินกดกดที่ขวาใส่เลยโอเคไหมถ้ามันกินกดที่ขวาใส่เลย
รับทราบ
อืม ติดบีอยู่ ย้ายมันกินย้ายมันกินย้ายมันกินขาด เออพร้อมไหมเต็มแล้วสแตมนี้สแตมที่พร้อมแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิพร้อมพี่
เอ็งเปิดกันเลยเอ็งเปิดกันเลย พี่ก่อนละ
ไว้พี่
ไปกระโดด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 
ออก อ้าว
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เล่าไงล่ะศพเพื่อนที่ตายไปละ
ไม่เป็นไรมันโง่ปล่อยมันไป
พี่ชิบหายแล้ว
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ไอตัวเด็กนี่ก็เล่นใช้ได้
นั่งรีสแตมเลยเดี๋ยวพี่ดูให้ พี่ตีบีเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มีตัวเด็กอยู่ในบ่อไม่สนใจอ่ะ แต่ผมก็ได้นั่งรีเลื่อนเรื่อยๆผมก็โอเคนะ
อือฮึ รำคาญไอ้เหี้ยนั่นมันชอบมายืนเดินบังพี่เนี่ยเห็นปะ ไอ้นักฆ่าเหี้ยเลยนะ
แต่ถ้ามันจะใกล้ตายมันจะรีบน้ำเอง
กดวี
เกิด เดี๋ยวกดชักปลาให้กู
ทุกครั้งทุกครั้งที่มันกด E ทุกครั้งที่มันกด E มันเสียสแตมมันอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอบนี้พี่กดให้
เอ้ยแต่สแตมผมเยอะนะ
เออเดี๋ยวรอบนี้พี่เดี๋ยวรอบนี้พี่อันนี้ให้
พี่
เห็นมันเสียมันเสียสแตมอีกแล้ว
เฮ้ยเย้ย
เย้ย วู้ไม่โดน
เย้ย เหี้ยสัตว์ว่าเสียวไอ้เหี้ย
อืม เอ้ากูนอนทำไมเนี่ย
เริ่มสแตมเลย อ๋อ
เออช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มั่วเลยมันมั่วแล้ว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  มันมั่วแล้วมั่วแล้วเออมั่วแล้ว เห็นไหมมั่วแล้วมั่วแล้วมันมั่วแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยพอ เฮ้ยถ้าปรับมาใหม่นี่ดีเนาะพี่
เห็นไหมมันมั่วแล้วเห็นไหมตอนนี้มันมั่วแล้วมันมันกด
มันออก
E รัวๆแล้วมันก็อันนี้แล้วมันก็กดคลิกซ้ายเรื่อยๆเห็นไหมล่ะ
มันออกเอ้ยพอพอมันปรับระยะออกเนี่ยมันก็ดีขึ้นเนาะ
เออเนี่ยแหละมันมั่วแล้วเห็นไหมจระเข้มันมั่วแล้ว พี่ดูไว้อยู่ว่ามันจะคาบซากลงไหมตอนนี้มันเจ็บแล้วเห็นไหม กัดหัวดิสัตว์เนี่ยกลืนอย่างเงี้ยกัดหัวดิกัดหัวดิกัดหัวดินั่งหัวดิเหี้ยเอาดิ
กด อัลติเมทหัวได้นะหัว
เออ ไป ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทันพี่กดอีไม่ทันพี่กดอีไม่ทันพี่
save stamina ก่อนพี่ stamina ก็เหลือน้อย
อ่าไปนั่งไปนั่งไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งเลยพี่อันนี้ให้นั่งเลย save save stam เองไว้ก่อนเลือดน่าจะเหลือประมาณเจ็ดสิบจระเข้ตัวเนี้ยสีมันยังเข้มอยู่ นั่งรี stam ไปเดี๋ยวพี่ดูให้
คิดว่าบีดลดไประดับ
เก็บหนัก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 บีดบีดน่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์มั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วราวนั้นเพราะตอนนี้มันเริ่มไม่อันนี้แล้ว
สแตมเสียเยอะนะ
ดูอยู่ stam มันเสียเยอะเลยยิ่งเราเกาะมันยิ่งเสียเยอะและ stam มันรีช้ามากบนเนี้ย
แต่พูดถึงใจมันก็สู้อยู่นะพี่พูดถึงอะ
สู้แต่แต่แต่ถ้าใกล้ตายหนีไปแต่ใกล้ตายมันหนีลงน้ำเชื่อเหอะ
ปกติต้องหนีลงแล้วอะ ก็เป็นการสั่งสอนมันด้วยเนาะ
อืม เห็นไหมไม่อันติเนตกัดละเห็นไหมไม่อันติเนตละ เห็นไหมไม่อันติเนตละสแตมมันเหลือน้อย
โอเคพี่ฟูละ stamina
สแตมมันรีช้าสแตมมันรีช้า
ฟูละฟูละ
ถอยอยู่ กระโดดออกคู่เห็นไหมเออเนี่ยแหละ ไม่โดน เห็นปะ <laughs> มันล่อมันล่อจากนี้มันล่อจากนี้ มันล่อร้องอันนี้เฉย นั่งดูไว้พี่หน่อยพี่ หนีไหมถ้ามึงไม่หนีตายบีดนะเอาดิ น่าจะติดบีดแล้วน่าจะเหลือสักหกสิบละจริงๆอะตอนเนี้ย
ตัวมันก็ไม่ได้สดเหมือนตอนเมื่อกี้นะ
ไม่ไม่ไม่สดไม่สด เฮ้ยมันจะกินที่ท่าก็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  เอออย่าให้มันกินอย่าให้มันกิน ถอยถอย เห็นไหมสแตมไม่มีสแตมไม่มี
นี่เล่นทั้งนั้นสิบสามเฟรมโอ้โหว้าย
อุ้ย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 โดนโอ้ยเฉียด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 
เห็นไหมล่ะ
เฉียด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 
ไม่ได้ใจ
มันจะรอกดอันติเนตกัดเอง
เล็งแล้วเล็งจากระยะเอ้ยพี่ถ้าผมย่อถ้าผมย่อแล้วเขาอ่ะพี่ มันจะไกลขึ้นอ่ะ
ก่อไหมเออ ก่ออยู่ก่ออยู่ เออ เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เขามีแทงก็ไม่แทงเมื่อกี้ <laughs> มันมันไม่ค่อย ultimate แล้วแสดงว่า stamina แสดงว่าบีดมันเหลือน้อยนะนะ stam มันไม่ค่อยรี เห็นไหม
ผมบอกให้ไหมพี่เปิดนะ เปิดให้ได้ครับพี่ตอนละ
อืม
เอาปะ เอาเลย
รอรอจังหวะมันกดพี่จะรอจังหวะมันกด ultimate กัด กัดติดพี่มั้งพี่เสียงพี่ มันไม่ค่อย ultimate เดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดเกาะให้โอเคไหม
โอเค ครับ
เอาดิเอาดิ ดิ้นไม่ค่อยได้แล้ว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  ดิ้นไม่ค่อยได้แล้วดิ้นดิ้นไม่ค่อยได้แล้วแรงไม่มีแรงไม่มี โอ้ย
พี่
ไอตีเหี้ยโอ้ยเกือบตาย
แต่เลือดแต่เลือดผมลดไม่เยอะอะ แล้วผมลดไปประมาณโอ้ยเฮียเลือดเหลือห้าสิบ
โอ้ยเลือดพี่เหลือหนึ่ง
วาย
มันมันดิ้นไม่ค่อยได้แล้วไอ้เติ้ลมันดิ้นไม่ได้จริงๆแล้วมันดิ้นไม่ค่อยได้แล้วสแตมมันไม่ค่อยมีสแตมไม่รีเรารีได้เรื่อยๆเว้ยตอนนี้เปรียบแล้วจริงๆตอนนี้ได้เปรียบ เติ้ล
โหล
พี่พัด
วิ่งมา
ล่าจระเข้อยู่ล่าจระเข้อยู่ล่าเข้อยู่
ล่าจระเข้อยู่
เซิร์ฟไหน
พี่
เซิร์ฟ
พี่พี่ดิว
คิว เอ
ยู เอ ยู เอยูยูว่าว่า
พี่ดิวพี่ดิวโนเดาโนเดาพี่โนเดา
ไหนอยู่ไหน
อะ
โนเดาหน้าหน้ามึงอะพี่
อุ้ยหนีหนีหนีเอาแล้ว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 
ไอดิว ดิว
สวย
ดิว
ว่าว่าว่าอะไรอะไร
คิว เอ ป่ะ
Q Q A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  หลบหลบหลบ
คิว เอ ไหม
ยูเอ
หลบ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 อยู่ท่าหลบอยู่ท่าหลบอยู่ท่าหลบ
ลบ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 ทุก
เอ้ยโน่ไม่
เออ
คนลบกันโน่โน่
เอ้ย
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนกลับก่อนเดี๋ยวมา
ช่วยโน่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 ไหมช่วยโน่ไหมช่วยโน่ไหมช่วยโน่ช่วยโน่ไหม
ใหม่
แล้วพอโน่โน่มันมาปุ๊บ
อุ้ยจระเข้โดนกัดเลยจระเข้โดนคิดที่เข้ารัวๆเลยอะ โอ้หนีแล้วเข้หนีแล้วเข้หนีแล้วเข้หนีแล้ว อุ้ยเจ็ดแม่ เออ เฮ้ยโน่ช่วยเราอ่ะ
โน่ช่วย ใช่ไหมเดี๋ยวเคเดี๋ยวเคพอกละ
เออ เคเคไม่มีสแตมเคไม่มีสแตม
เดี๋ยวพอคาโนคาเคเสร็จมันมันจะฆ่าพวกมึงต่อ
พี่อะ
นี่แหละวัฒวัฒนาจักรของชีวิต
มันจะเคจะตายเฮ้ยฮัลโหลเคจะตาย
เสียดายพี่
ช่วยช่วยช่วยโน่ไหมช่วยโน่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 
และคัน ช่วยโน่ช่วยโน่ดิพี่อิงแกเป็นทรยศไปเลยขอร้อง
เออ กินอาหารกินอาหารกันกินอาหารกัน
เฮ้ยตอนมันเอ้ยเอ้ยพี่ผมนึกออกมันมันไม่กล้าเข้าหรอกโน่คุมให้เราอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มัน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 จะนี้เข้ามันจะนี้เข้า ช่วยคาโน่ช่วยคาโน่นะช่วยคาโน่ ติดปีกจัดเลย
ไม่แรกๆคือตัวมันยังดีแล้วพอเราเกาะไปอ่ะสักประมาณตั้งเริ่มแบบละลอกสี่ได้มั้งเริ่มซีดละ
เริ่มซีดเริ่มซีด
มันซีดเห็นได้ชัดเลยว่าเหลือ แล้วเราเราได้พักแต่มันไม่ได้พักเนาะ
อืม
อ่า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 เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้นั่นเรียบร้อย
อะไรจระเข้เหรอ
เรียบร้อย พี่ดิวมาทำอะไร เอาเลยพี่เอาเลย
ลูคาโน่กินเพิ่มกินเพิ่มหลอดแดงจระเข้ขึ้นบกเหรอหรือว่าอะไร
แดงเยอะ เดี๋ยวดูให้พี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจระเข้ไม่ขึ้นบกไม่ขึ้นบกฝั่งนู้นไม่ขึ้นบกฝั่งนู้น
โอ้ไม่กล้ามันก็ไม่กล้าขึ้นแล้วนะพูดถึงตอนนี้ต้องพึ่งคาโน่แล้ว
พึ่งคาโน่พึ่งคาโน่พึ่งคาโน่ตอนนี้ต้องพึ่งแล้วแต่จริงๆเรา สู้ด้วยตัวเองได้ไหมได้ได้นะ แต่ตอนนี้คือแบบ จระเข้ก็ไม่ไหวอะ จระเข้ก็จระเข้อะเอาจริงๆตอนเนี้ย <laughs> มันโดนมันมันโดนเราเล่นเป็นนกต่อไปน่าจะเลือดมันน่าจะโดนเราเล่นเลือดมันลงลงไปเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเท่าที่พี่ดูนะแต่ถ้าเราเล่นอย่างนี้เรื่อยๆมันตายนะ
ก็สรุปก็คือเตะลงบ่อแล้ว
ใช่เตะมันลงบ่ออันนี้แหละนี่แหละเตะตูดจูเตะลงบ่อ
และและแล้วเราได้เปรียบอย่างเนี่ยพี่คือมันปิดตายนะอยู่นะ
ปิดตาย
มันปิดตายก็คือหาอะไรกินก็คือมันตอนเนี้ยไอ้ผลที่มันขึ้นมาแย่งเรา
ไปไปกินลูกคาโน่เพิ่มเพิ่มหลอดแดงยังเอยไปกินลูกคาโน่เพิ่มหลอดแดงยัง
อ่ะ
ไปกินก่อนไปไปกินก่อนไปก่อนที่พวกนั้นมันจะมาแย่ง
จะจะทะลุสองร้อยตอนเนี้ย
เฮ้ยคาร์บเหรอ
buff damage เนาะ
เฮ้ยไอ้คาร์บนี่หว่า Do you remember? I'm a ThunDER_X. Do you Do you remember me?
โอเค
Look Dev
เยพี่ดิว
ไอ้ครับเฮ้ยเจอไอ้ครับว่ะ
เหยียดคุก
<laughs> เจอครับ
ถ้าเราฆ่ามันก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่แบบเราเอาของมันมาเยอะนะพูดถึงอะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินน้ำก่อน จะโดนไหมวะ
กินกินห่างจากนั้น
ห่างๆเลยเนาะ พูดถึงมันก็อยู่ไกล
I got content for my video now. <laughs>
มันถูกหลักสูตรไหมนะพี่เข้างั้นอะ
เอาด้วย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 
Positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เคลียร์
There's no way that you make it.
เอ้า
อะไร เอ้า
Maybe you can fake it, but you're never gonna make it.
ล่วงแล้วเหรอ เฮ้ยตัวใหญ่เอาไง
ตัวใหญ่เอาไง
Are you just gonna take that? Make them take it all back.
ตายแล้วเหรอ
Don't tell me you believe that.
จะตายวะ
ตัวใหญ่หวด
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?